นี่ผมขับรถเดินทางจากระยองมาชลบุรีนะครับ แต่ก่อนที่จะมาชลบุรีเนี่ยก็ได้แวะไปที่โรงแรม Golden City จังหวัดระยอง เพื่อไปทักทายน้องใหม่ที่เข้าอบรมในหลักสูตร TII ของสมาคมประกันชีวิตนะครับ นั่นก็คือหลักสูตรของการ อบรมเพื่อสอบขอรับใบอนุญาต แล้วก็ที่นั่นเนี่ย2คน แล้วก็มาที่ชลบุรีนี่อีก1คนก็คือที่โรงแรม J Park นะครับ โรงแรม J Park ชลบุรีก็เป็นสนามสอบ TII ของสมาคมเหมือนกันนะครับ อีก1คน รวมแล้วก็3คน นะครับ ทั้ง2แห่งเนี่ยก็จะอบรมในวันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือวันเสาร์ แล้วในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะมีการติวอบรมกันอีกครึ่งวัน แล้วก็สอบเลย รู้ผลเลยครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ถึงขั้นตอนของการที่จะเข้ามาเริ่มต้นในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยต้องมีการเริ่มต้นอย่างไร จะเล่าให้ฟังถึงขั้นตอนแบบง่ายๆกันแล้วกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศที่หน้าห้องอบรม TII ที่ชลบุรีกันนิดนึงนะครับ ยินดีต้อนรับอบรมหลักสูตรตัวแทนประกันชีวิตกับ TII ครับ สนามสอบที่โรงแรม J Park นี่จัดตรง บริเวณ ห้องอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมี ห้องอบรมอยู่ด้านนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เข้าไป อบรมกันหมดแล้วนะครับ ผมก็อยู่บริเวณหน้าห้อง ซึ่งสนามสอบที่นี่เนี่ย ทั้งที่จังหวัดระยองและชลบุรีเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ทันทีที่ลงทะเบียนมาอบรมมาสอบนะครับ ก็จะมีเลี้ยงอาหารกลางวันทั้ง2วันเลยนะครับ แล้วก็มีเบรกกาแฟ ไว้รองรับเรียบร้อยเลย ผมไปถ่ายบรรยากาศที่หน้าห้องอบรมนะครับ ก็ ท่านเจ้าหน้าที่เขาก็งงๆนะครับ ใครมาเดินถ่ายวิดีโอ นะครับ ก็เกรงใจเขานะครับ มานั่งคุยกันตรงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเราตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับธุรกิจประกันชีวิตแล้ว โดยเฉพาะกับบริษัท AIA ที่ผมสังกัดนี่นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะต้องมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวในระบบของ iRecruit ก่อน นะครับ มีการลงทะเบียนกับทางคปภ.ของทางภาครัฐ แล้วก็กรอกใบสมัครออนไลน์ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีทีม support นะครับที่ช่วยดูแลให้ ผมก็จะมีทีม support ที่ประจำการอยู่ที่สำนักงาน AIA Eastern นะครับ น้องๆเนี่ยก็จะคอยดูแลให้นะครับว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ได้มอบหมายให้ไปแล้วนะครับ ผ่านขั้นตอนแรกแล้วเนี่ยเมื่อกรอกข้อมูลใน iRecruit แล้วก็ไปขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่2ก็คือวันนี้เลยครับ ก็คือสมัครอบรม TII เพื่อเตรียมสอบขอรับใบอนุญาต ในการอบรม TII เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าอบรม นะครับ ค่าอบรมอยู่ที่ 2,000 กับ 5 บาท นะครับแต่ถ้าในกรณีที่มีผู้อบรมมากกว่า 25 คนเป็นต้นไปเนี่ยค่าอบรมก็จะลดลงมาเหลือที่ 1,791 บาทครับ ซึ่งในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยเป็นค่าธรรมเนียมการอบรมแล้วก็ค่าธรรมเนียมการสอบของทางสมาคมประกันชีวิตนะครับ จะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของ AIA นะครับก็คือน้องๆเนี่ย จ่ายให้กับ หลักสูตรของ TII นะครับเพื่อที่จะได้มาอบรมแล้วก็สอบขอรับใบอนุญาต เมื่อสอบผ่านแล้วนะพอผ่านแล้วปั๊บก็เตรียมเอกสารในเรื่องของการออกรหัสขึ้นทะเบียนกับภาครัฐตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่300 บาทครับ ดังนั้นใน2ส่วนนี้รวมกันก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับหรืออาจจะ 2,000 ต้นๆ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นงบที่เราเนี่ยลงทุนให้กับตัวเราเองเพื่อเปิดโอกาสนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเราได้รับ โอกาสดีๆจากธุรกิจประกันชีวิตนะครับ อันนี้เพียงแค่เริ่มต้นนะครับทีนี้พอเราก้าวเข้ามาสู่ในบริษัท AIA ครับขั้นตอนต่อมาก็คือ นัดพบกับ ผู้ที่ชักชวนท่านนะหรือว่าถ้ารู้จักกันอยู่แล้วเราก็เคยเจอตัวกันอยู่แล้วเราก็นัดเจอกันนะครับ นัดเจอตัวกันนัดพบกันเพื่อทำการพูดคุยและวางแผนกันว่าเราจะเริ่มต้นต่อไปอย่างไร นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเพิ่มขึ้นนะครับในระบบแล้วก็มีการทรายเอกสารเซ็นเอกสารยืนยันรับรองกัน นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็คือการอบรมออนไลน์นะครับเป็นการอบรมก่อนออกรหัสนะครับ MCG แล้วก็ Pass 1 ซึ่งการอบรมนี้สามารถอบรมก่อนที่เราจะสอบได้นะครับ หรือสอบให้ผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยมาอบรมก็ได้ นะครับ พออบรมอันนี้เป็นอบรมแบบ e-learning ครับเราสามารถลงทะเบียนไว้แล้วก็เข้าอบรมในเวลาที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้ นะครับพออบรมออนไลน์ใน MCG และ Pass 1 เสร็จแล้วก็มาขั้นตอนสุดท้ายของจุดเริ่มต้นนะไม่ใช่ขั้นตอนท้ายสุดนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของจุดเริ่มต้น นั่นคือการอบรมเพื่อสิทธิ์การขายนะครับหลังจากออกรหัสตัวแทนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้องอบรมในหลักสูตรของ Non-Med เพื่อการขายแบบที่เราไม่ต้องตรวจสุขภาพ เพราะว่าเวลาที่เราวางแผนประกันชีวิตให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนมือซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับเพราะอันนี้ ผมถือโทรศัพท์แล้วก็บันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับพูดไปด้วยแล้วก็เปิดหน้าจอ iPad เพื่ออธิบาย นะครับต้องขออนุญาตเอาง่ายๆง่ายๆอย่างนี้นะครับเป็นการคุยกันคิดว่าเรากันเองแล้วกันนะครับผมขอคุยง่ายๆเลยนะครับมีคำถามหรืออยากแสดงความเห็นอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับข้างใต้เลยนะ เอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะครับ อบรมเพื่อสิทธิ์การขายหลังจากออกรหัสแล้วเนี่ยอบรม non-med เพื่อการขายแบบไม่ต้องตรวจสุขภาพเพราะว่าเวลาที่เราไปวางแผนประกันให้ลูกค้าเนี่ยมันจะมีส่วนในเรื่องของการ สอบถามข้อมูลประวัติสุขภาพครับ ถ้าเราไม่อบรมส่วนนี้เราก็จะต้องพาลูกค้าเนี่ยนะฮะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหรือคลินิกกับแพทย์ที่ ได้รับการแต่งตั้งจาก บริษัท AIA แต่ถ้าเกิดเราผ่านหลักสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะสัมภาษณ์ข้อมูลแทนแพทย์ได้เป็นเบื้องต้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราสัมภาษณ์ข้อมูลแล้วเนี่ยเราเจอว่าลูกค้ามีประวัติการรักษามีประวัติโรคประจำตัวใดๆก็ตามนะครับอันนี้ก็อาจจะมีบันทึกเพิ่มเติมจากบริษัทเพื่อ เรียนเชิญให้ลูกค้าเนี่ยไปตรวจสุขภาพเพิ่มเติมได้หรือมีการขอประวัติการรักษาในอดีตนะย้อนหลังไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อบรมหลักสูตรต่อมาคืออบรมเพื่อการขายในเรื่องของสัญญาโรคร้ายแรง MPCI ครับ บอกได้เลยนะครับว่าสินค้าตระกูลโรคร้ายแรงอันนี้ดีมากๆเลยนะครับสัญญาคุ้มครองโรคร้ายแรง MPCI น้องๆจะต้องอบรมให้ผ่านนะครับผ่านการอบรมหลักสูตรนี้ถึงจะมีสิทธิ์ขายนะครับ จากนั้นก็มีการอบรมเพื่อลดขั้นตอนการยืนยันตัวตนของลูกค้า ถ้าเราอบรม เวลาที่เรานำเสนอการขายแล้วถึงเวลาที่ต้องกรอกข้อมูลของลูกค้าเนี่ยในส่วนของการยืนยันตัวตนเนี่ย เราก็จะ ผ่านได้เร็วกว่านะครับผ่านได้เร็วกว่า นะ จะมีระบบ ทั้งหมดเนี่ยรองรับจากบริษัท AIA ซึ่งบอกโอ้โห ก้าวล้ำนำสมัยมากๆนะครับมีแอปพลิเคชันมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ก็คือ เครื่องมือการทำงานต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทางบริษัท AIA เนี่ยลงทุนเอาไว้ให้ ขอเพียงแค่เรามี iPad ติดตัวมา1เครื่องนะครับ iPad นะครับที่จะเป็นเครื่องมือในการทำงานของตัวแทนเนี่ย น้องใหม่ทุกคนนะครับ iPad เครื่องเดียวนอกนั้น ระบบปฏิบัติการทั้งหมดบริษัท AIA ลงทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ทำงานสะดวกอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ เรามี iPad อยู่กับตัวเท่ากับเรามีออฟฟิศที่นั่งทำงานทุกที่ทั่วประเทศที่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นที่บ้านของเราจะเป็นที่ทำงานประจำหลังเลิกงานพักเที่ยง นะครับเราก็สามารถที่จะทำงานได้ นะครับเป็นอาชีพเสริมก็ได้จะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับจะเป็นงานอิสระก็ได้หรือเราจะทำงานแบบเต็มเวลาเต็มตัวเลยเข้ามาเต็มตัวเลยนะครับ การเข้ามาเต็มตัวก็คือเราจะมีหลักสูตร FA ไว้เป็น ระบบนะครับที่รองรับกับทุกคนนะครับ นั้นก่อนที่เราจะเป็น FA เนี่ยนะครับทางบริษัทก็มีหลักสูตร Pre-FA ให้ก่อน Pre-FA ก็เรียน 4 ครั้งนะครับ ทุกเย็นวันพฤหัสวนไปเรื่อยๆ พอเรียนครบแล้วเราจะมีความรู้พื้นฐานจากเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมของบริษัทนะครับใน Pre-FA จากนั้นเมื่อเราสนใจเข้าโครงการที่ปรึกษาการเงินแบบเต็มรูปแบบนะครับ เราสามารถที่จะ สมัครแล้วก็นัดสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ แล้วก็เตรียมเข้าคลาส โดยปีนี้เนี่ยปี 2025 เนี่ยนะครับ ทางบริษัท AIA ของเราได้เปิดหลักสูตร FA ทุกเดือนครับ และเป็นออนไลน์ 100% ครับ เรียนในระบบออนไลน์ แต่เป็นออนไลน์แบบเรียนสดนะครับ มีการเช็คชื่อ มีการตรวจสอบว่าเข้าเรียนไหมนั้นจะมีระบบมาตรฐานในการ มีมาตรวัดนะครับ จากบริษัทว่าเราต้องเข้าเรียนเนี่ยเท่าไหร่อย่างไรเราถึงจะผ่านหลักสูตร นะครับ และที่สำคัญเขามีแผนรับรองรายได้ให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยถามมาได้เลยนะครับ ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเรามาคุยกัน แล้วพอเราเข้า FA แล้วเนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 หลักสูตรครับ FA Standard กับ FA Prime FA Standard ก็จะเหมาะสำหรับ น้องๆที่เพิ่งเรียนจบหรือมีประสบการณ์ทำงานไม่นาน นะครับ ก็รับตั้งแต่วุฒิม.6 ขึ้นไปจนถึง วุฒิเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงปริญญาตรีเนี่ยต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 2 ปี แล้วมีรายได้ที่จะสามารถแสดงหลักฐานได้นะครับ แต่ถ้าเกิด น้องๆที่วุฒิปริญญาตรีขึ้นไป ถ้าจบการศึกษามาก็เข้าหลักสูตรได้เลยนะครับ ไม่มีประสบการณ์ทำงานไม่เป็นไร นะฮะแต่ถ้ามีประสบการณ์ทำงานมาบ้างก็จะยิ่งดี ส่วน FA Prime นะครับก็จะต้องมี IC License มาก่อน แต่ถ้าไม่มี IC License เนี่ยก็จะต้องมีฐานรายได้ที่มีรายได้ประจำประสบการณ์ทำงานที่ค่อนข้างเข้มข้น ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุยกันรายละเอียดนะครับ ถ้าสนใจทักถามมาได้ นะครับสำคัญก็คือถ้า FA Prime ควรจะมี IC License ครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง สินค้าประกันชีวิตควบการลงทุนครับ ถ้ามี IC License ก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ ไปสอบเอาทีหลังก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเหมาะสมในหลักสูตรนั้นขึ้นอยู่กับ ตัวผู้สมัครแต่ละท่านนะครับ ทั้งนี้เราก็ต้องคุยกันนะครับ เป็นรายคน นะครับ คุยกับคนที่แนะนำท่าน หรือว่าถ้าเกิดสนใจที่จะสมัครกับผมก็คุยกับผม แล้วก็เจ้าหน้าที่บริษัท เราจะมีสตาฟมีเจ้าหน้าที่บริษัทในการสัมภาษณ์ แล้วก็ให้คำแนะนำให้เหมาะสมอีกทีว่าเราควรเข้า FA Standard หรือ FA Prime ครับ แล้วถ้ามีโอกาสเราคงได้คุยเพิ่มเติมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สงสัยหรือต้องการสอบถามใด ๆ ก็ในใต้คลิปนี้ได้เลย พิมพ์มาได้เลยครับ แล้วถ้ามีโอกาสนะครับ เราคงได้พบกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ